พ่อป่วยหนักหายใจไม่ออกไปโรงพยาบาลถูกไล่กลับสุดท้ายพ่อเสียชีวิตลูกสาวร่ำไห้เดือนหน้าจะรับปริญญาแล้วพ่อยังไม่ได้เห็นเลย ที่วัดสะเพลิงตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมามีการประกอบพิธีฌาปนกิจนายสมพรรัศมีอายุห้าสิบปีชาวสปป.ลาวบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของชาวบ้านที่มาร่วมงานนะครับโดยเฉพาะทางภรรยาและก็ลูกสาวของนายสมพรที่สวมชุดครุยคณะวิทยาการจัดการเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจมาร่วมพิธีฌาปนกิจผู้ที่เป็นพ่อยืนกอดรูปร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากนางสาววรรณพรศรีสมอายุ ยี่สิบห้า เพิ่งเรียนจบแล้วก็เตรียมเข้ารับปริญญาบัตรในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นอกจากนี้ นางสาววรรณพรก็เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวเนื่องจากกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในช่วงปลายปีนี้อีกด้วยแต่ทางนายสมพรผู้เป็นพ่อนั้นก็มาเสียชีวิตอย่างกระทันหันไปซะก่อนไม่ทันได้เห็นลูกสาวได้ใส่ชุดครุย ทางนางสาววรรณพรจึงสวมชุดครุยมาร่วมพิธีในครั้งนี้เพื่อให้พ่อนั้นได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพนะครับ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากนายอธิบดีภัทรกวินอายุ สามสิบ ลูกเขยของนายสมพรนั้นได้ร้องเรียนไปยังสื่อมวลชนหลังจากนายสมพรมีอาการป่วยแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโดยทางโรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาก่อนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งแต่เนื่องจากอาการไม่ดีขึ้นจึงไปหาหมออีกครั้งจนอาการทรุดลงทางโรงพยาบาลดังกล่าวจึงส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชแต่กว่าจะไปถึงอาการของนายสมพรก็ทรุดหนักขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา นายอธิบดีเล่าให้ฟังว่านายสมพรนั้นได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อ ตีสามของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมด้วยอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกโดยไปยังห้องฉุกเฉินซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ สามสี่ คนโดยในเบื้องต้นเนี่ยทางโรงพยาบาลไม่เชื่อว่านายสมพรนั้นมีอาการวิกฤตจริง ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งโรงพยาบาลช่วงเวลานี้รับเฉพาะกรณีผู้ป่วยวิกฤตจริงเท่านั้นตอนนี้มาทำไมทำอะไรไม่ได้พร้อมกับให้กลับบ้านและก็ปฏิเสธการรักษาท่าเดียวครับซึ่งเวลานั้นเนี่ยทางครอบครัวได้ขอร้องให้ทางโรงพยาบาลนั้นรับนายสมพรเอาไว้เพื่อนอนรอดูอาการแต่ทางโรงพยาบาลได้ทำการปฏิเสธ และไล่นายสมพรลงจากเปลผู้ป่วย ให้มานอนตรงที่นั่งพักรอคิวในขณะนั้นนายสมพรมีอาการเริ่มทรุดหนักสังเกตจากสีหน้าเพราะว่าไม่สามารถจะนั่งได้แล้วนอกจากนี้ทางโรงพยาบาลก็ได้มีการตำหนินายสมพรว่าทำไมถึงไม่ใส่หน้ากากอนามัยมา จึงให้แม่ยายของตนนั้นวิ่งออกไปซื้อหน้ากากอนามัยหน้าโรงพยาบาลเพื่อมาใส่ให้กับนายสมพรก่อนที่จะให้กลับบ้านพร้อมจ่ายยาที่ดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอาการของนายสมพร ซึ่งยาที่ให้มานั้นมียาบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ยาลดอาการคลื่นไส้อาเจียนเกลือแร่ซึ่งจากการรับยาทางโรงพยาบาลก็ให้กลับบ้านและบอกว่าให้มาใหม่ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมแต่หลังจากกลับไปบ้านแล้วนายสมพรไม่ดีขึ้นพร้อมกับทรุดหนักลงกว่าเดิมโดยอาเจียนออกมาเป็นเลือดซึ่งทางญาติจึงได้นำตัวนายสมพรนั้นไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งตอน หกนาฬิกากว่าจะได้รับการรักษาก็ แปดนาฬิกาหลังจากนั้นรอบที่สองทางหมอและพยาบาลก็ได้ตรวจร่างกายและก็อีกหลายอย่างก่อนที่จะเห็นว่าอาการไม่ดีขึ้นเกินความสามารถในการรักษาของโรงพยาบาลจึงได้มีการส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชซึ่งกว่าจะมาถึงก็ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วซึ่งขณะที่กำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนั้นทางแพทย์และก็พยาบาลก็ให้การรักษาอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายสมพรได้เสียชีวิตลงช่วงเวลาบ่าย ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเอง ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนก็เลยตั้งคำถามถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งแรกเนื่องจากตนรู้สึกว่าการดูแลรักษาคนไข้นั้นไม่เต็มที่และก็มารยาทก็ไม่ดีทั้งเรื่องการให้นายสมพรพ่อตาของตนนั้นลงจากเปลไปนั่งรอคิวรวมไปถึงการตำหนิเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยทำไมถึงต้องให้ทางแม่ยายวิ่งออกไปซื้อหน้ากากอนามัยทั้งที่ทางโรงพยาบาลก็น่าจะมีแค่หนึ่งชิ้นก็ให้ไม่ได้เหรอนายอธิบดีเล่าต่อไปว่าซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทางตนและก็ครอบครัวของแฟนได้มีการเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนไปที่สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้เข้าตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากที่ร้องเรียนไปไม่นานผอ.โรงพยาบาลก็ได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยเพื่อหาทางเยียวยาต่างๆแต่พฤติกรรมของทางโรงพยาบาลนั้นไม่ใช่เนื่องจากเผา ยี่สิบแปด กรกฎาคมทางโรงพยาบาลนั้นก็ไม่ได้ส่งตัวแทนมาร่วม ในการวางพวงหรีดหรือว่าแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยซึ่งทำให้ตัวรู้สึกรับไม่ได้กับเรื่องนี้และเตรียมที่จะดำเนินการให้ถึงที่สุดและไม่อยากจะให้เกิดกรณีแบบนี้กับใครอีก ทางด้านนางสาววรรณพรลูกสาวของนายสมพรบอกว่าที่ตัวเองใส่ชุดครุยมาในวันนี้ก็เพื่อต้องการให้พ่อเห็น เพราะพ่อนั้นไม่เคยเห็นตนใส่ชุดครุยสักครั้งหนึ่งซึ่งตนจะเข้ารับปริญญาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้และก็จะเข้าพิธีการแต่งงานในช่วงปลายปลายปีนี้แต่ทางพ่อนั้นก็มีโอกาสได้เห็นมาเสียชีวิตไปเสียก่อนซึ่งตนก็สงสัยในการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลดังกล่าวเพราะว่าพ่อของตนนั้นรับการรักษาตอนตีสามทางโรงพยาบาลกลับปฏิเสธการรักษาพร้อมไล่กลับบ้านซึ่งถ้าหากในวันนั้นเจ้าหน้าที่รับพ่อของตนไว้รักษา อาจจะทำให้โอกาสนั้นรอดชีวิตมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตนอยากจะให้ทางโรงพยาบาลนั้นออกมาชี้แจงรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่รับพ่อของตนนั้นเอาไว้รักษาตั้งแต่แรก ซึ่งทางแม่ของตนและก็พี่ชายก็พยายามที่จะบอกให้ทางโรงพยาบาลนั้น รับตัวพ่อไว้เพื่อดูอาการ เพราะว่าพ่ออาการไม่ดีขึ้นเลย แต่โรงพยาบาลกลับปฏิเสธพร้อมกับให้ไปรักษาตัวที่บ้าน จนกระทั่งอาการพ่อของตนนั้นทรุดหนัก ต้องกลับมาส่งที่โรงพยาบาลอีก และก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราช มันก็สายเกินไปเสียแล้ว